ป่นจิตรอกินกับต้มหน่อไม้แซ่บได้เนาะหน่อไม้ต้ม <laughs> เนี่ยค่ะ
ว่าสิได้พ้นออก
ดีหก
ออกลงแถวนี้แหละลงก็ได้
แรงมา สบายดีสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เด้อสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันกับช่องแม่บุญมาอีกแล้ว มาพ้อกันตอนนี้ก็ มากลับมาอัปเดตทางห้องน้ำศาลาก่อนเนาะ เมื่อเช้านี้เพิ่นกำลังอัน ตีแบบเทคานทั้งลุ่ม มาบัดนี้ขึ้นมงแล้วพี่น้องมงหลังคาเลย อืม โอ้โห มงหลังคาเรียบร้อยละ อืม อืมโอ้ โอ้ไวแท้มาบัดนี้โมงแล้วบัดนี้ อืม อืมอืมอืม ว่ากินข้าวบ่ตาปากบ่ตีงแท้แค้นเลย <laughs> กินข้าวกินน้ำแล้วบ่ทางสร้าง
แล้ว
กำลังเริ่มโมงบัดนี้ โอ้คักคัก โอ้ใส่ค้อนตีแบบมัน แบบทันสมัยบ่
เอาก้อนตีประกอบเบสแล้วก็ตี
เออ
เปิด
อันนี้ใครเนี่ยติ
เอาไม้ตอกแท้
อืม พอดีเป๊ะเลยบ่สังกะสี พอดีแปดฟุตกับหกฟุต
มันสิพอดี
เริ่มเล็กหน่อยแล้วดิ ตัวหนึ่งเศร้าเก้าตัวหนึ่งสามสิบเก้า
สีนะ
แม่น ตัวสั่นนะเศร้าเก้าหกฟุตนะ
สิบพันเนาะ พุทธสิบพัน
แม่นตัวนี้นะสามสิบเก้าตัวแปดฟุต แผ่นหนึ่ง รวมแล้วนะพอดีสี่แสนนะเพิ่นลดให้อีกแปดพัน อืมเดี๋ยว
สังกะสีกระดาษ
<laughs> ยังใครก็มุ่งหยาอยู่ดอก เอาอันเดี๋ยวเพิ่นเทคานเรียบร้อย อืม
ซื้อมือสองแพง
ฮะ
ซื้อรุ่นเก่ามือสองใช่ว่าแพงกว่าบ่จักว่า
แม่นนะ บ่มีผู้อยากขายได้ ไว้เติบได้เพิ่นก็ได้พากันเทอันนี้ ใครแน่เนาะแดดบางมีห่มบังแน่เด้ เฮ็ดเปียกกับใครแน่ อืม ทางสลากก็จักเฮ็ดหยังกินข้าวกับอีสางบ่ ฮะ กินข้าวกับหยัง เออขุดใหม่บ่
โอ้ยจิหล่อมื้อเช้าไปกิน
อืม บ่ได้กินเพิ่มสร้างบ่ซั่น อ้าวคือบ่คือบ่กินน้ำเพิ่น
ออกไปซื้อน้ำแข็งมาทางกินข้าวแล้วสั่นแดงข้าว
อ๋อ มันบ่ยากดอกคันมีแนวกินน่ะ
ย่างไปซื้อน้ำแข็งจนหอบบ้านว่ะ ออกไปในใกล้ๆนี่สิบ่ได้ไปไกลหรอกว่าแฮงบ่มีเพราะว่าโอ้ไปคนเดียว
ป่นจิตรอกินกับต้มหน่อไม้แซ่บได้เนาะหน่อไม้ต้ม หาอัปเดตอันนี้ โอ้ตัว แปดฟุตกับหกฟุตแล้ว มาเหลื่อมใส่กัน <laughs>
อ่ะถือคมเลยจากซ่าได้บัดนี่
หืม
มันบ่ถือคมนี่จากซ่าเนี่ยได้บัดนี่
<laughs> บ่ตอนอยู่แดดได้ฟ้าวบ่
ประเทศเขาใช้แต่พื้นมันนะ
ฮะ
ประเทศเขาใช้
ฮะไปประมาณหาก็ได้ห้องครึ่ง
ตอนเที่ยงนะตอนเช้านะ
แม่น
แล้วของเครื่อง
แม่น
ที่แต่พอทางในนะมืออื่นก็ประเทศข้างนอก
อืม เพราะว่าเพิ่นก็โกยปูนอยู่นอกพี่เนาะเพื่อสิโย่ขึ้น อยู่มื้ออื่นแล้ว
บ่บ่ได้
เพื่อเพิ่นปรับอัน อันนั้นทางในอีกมันบ่พอเพิ่นก็พากับคนดินขึ้นใส่อีกเด้ ในห้อง
เรียกว่าทีละคนออก
ว่าเพิ่นน่ะมันลุบโพดเพิ่นก็เลยอัน ขนใส่อีก จักล้อสองสามล้อ อ่าใกล้สิแล้วแล้วบัดนี้ เอ้ยสั่งแผ่นนะ แต่ข้าวแต่ก่อนเนาะสังกะสีโอ้ยความมันหนา ซ้ำสองแผ่นนู่นมาจักแต่ก่อน นะสาวหล่าแก่พื้นไว้ใส่หน่อยเบิ่งกันโว้ยเอาพื้นไว้ใส่อีก
ตัดไว้มื้อเช้านี้
โอ้คนมาอีกแล้ว ขายดีปานเทน้ำเทท่าเนาะทานก็ได้ เฮ็ดน้ำก็บ่ทัน โอ้ใกล้เด้เด้ใกล้สิพอแหละ
โดย
ตัดไว้แต่เช้าพุติ
โดยเอามามื้อเช้านี่กันได้ไป
อืม อื
ไปแก่ทางเฮือนสมโอหั่นเด้
ม อืมอืมอืม
นอน
ไว้ดังบัดหนาวน้ำเด้อหาฟืนใช้กับผม <laughs> ยามหนาวมาโอ้ยจะพิงไผ่เด้ว่ะ
บ่อึดพื้นดังมันหนาว
เผาถ่านหมดแล้ววันนี้
จะว่าอยากได้คนใหญ่นะมันเอาบ่ได้ เลื่อยก็มันอันนี้บ่แม่บุญแบบมันเลื่อยอะนะ
หนัก มันหนักติ อืมเอาบ่ได้เอาเอาซ้ำเขาเอาได้แหละ
เลื่อย คันเลื่อยซ้ำนี่ก็ยังแขวมันหลุนไปหั่นนะ
เออ
<laughs> มันบ่เข้า
เอาตัวเขาเอาได้แหละตัวใดบ่ได้เขากับป้า
งามันน่ะหลายๆงามัน
อืม
อยู่ในน้ำค่ะ
อืมเขาเอาตัวมันน้อยสิแหละตัวมันตัดได้
แม่นแต่แบบนี้แหละตัวเราตัดได้ซ้ำนี้ซ้ำนี้
อืม
แบบนี้
ตัวใดตัดบ่ได้ก็ปล่อย
ลำบักใหญ่ๆค่ะเออ
ไม่ยังไม่บกบ่
บ่ได้
อืม
มันเป็นไม้กระจะนี่
อืม ถ่านยังไม่ยังก็งามเบิดถ่านนะนอกจากไม่ยาง
แม่น แม่น
เอามาเบิดแล้วบ่บัดนี้
เบิดเลยเท่านี้แหละ
อืม
ไว้ให้เพิ่นเอาค้างมาให้เลยสิก้อง
อืม
ยังอันหนึ่งอันใหญ่เฮือนสมโอฮะเอาขึ้นได้อยู่คนเดียว
อืม
ก็ยาวแล้วประมาณวาปลาย
เอาขึ้นบ่ได้ก็หาบ่าวน้อยนี่เด้โจมขึ้นซอย
แม่ เอาขึ้นจูบกันให้เละตีนล่อหันสีถาสั่งกับมือแรงผู้อีก
เออเราบ่ทันมาติเราสิมาอยู่บ่มื้อนี้
มาอยู่ ตอนแรกพุ่นละคำคำพุ่นละ
อืม อืมค่ำพุ่นแล้วเรามาแล้วก็ฮอนเดะเนาะแข่งมันมา
แม่ ปกติดอกเมื่อพุ่นเราก็กองฟืน
อืม
กองฟืน
กองแล้วแล้วก็ทมแล้วก็ติ
แม่ ทมก็เต็มที่แหละ
อืม บ่เฮ็ดใหญ่เฮ็ดใหญ่มันถมนานแล้ว
ก็เราบ่เฮ็ดใหญ่ดอกเราก็เฮ็ดน้อยๆยาวๆไปจังซี่นะมันก็ยาวเราบ่เฮ็ดสูง
อืม อืม
ถมยากมันสูง
อืมอืมสูงมาถมยากอย่ามันลุบมันมันลุลงเนาะ
อืม
เออถ้าพวกนี้มันนี่ใช่ว่างาม ยังมาเบิ่งสร้างก่อน
โดย
เรามาแต่เลี้ยงงัวเราได้ยายอะนะ มาส่องมันก่อน แล้ว เฮ้อเจ้า แต่สิเอางาไม้ลงนี่ยังคิดง้อน้ำอยู่ได้มันสิลงเสียหลังห่านหลังห้องน้ำนี่ <laughs> ช่วงลมบ่อยๆสิเนาะ ผู้ลังคนก็ขึ้นเก่งถ้าได้กุกไม้กะ แล้วเลี้ยงงัว แดดสามมื้อกับ แห้งคักวันยังเนาะ
นี่นะโบกไว้เป็นหยังไงนั่นเลย
เออแม่น สีลมๆสีแห้งไว้ สีลมๆแดดลมลมตก มื้ออื่นก็เริ่มก่อได้เนาะมื้ออื่น
สี่แผ่น
ได้อีกสอง อ้าวมันสิสิลงลุ่มบ่บัดนี้
โอ้ตายลงอันนี้เป็นอันนี้
<laughs> ระวังไหน
เป็นอันนี้ละบาทนี่ลงระบาด
อ่า มีแต่ง่อยบ้าเบายอดนั่นแหละ <laughs>
เด้ติดตำรวจ งอดิน
โดนลงในกองดินของชายท่านนี่
แม่น โอ้ยแข้งเอ็นก็ล้นเด้ แข้งงอนนี่ มาจิกเมื่อกินยาทุกมื้อแล้ว <laughs> เห็นว่าบ่กินได้เมื่อก็นอนยากก็กินยาก่อนสินอนนี่โอ้คลายเครียด คลายเส้น หมู่ถามว่าไปกูมื้อบ่เมื่อยบ่โอ้ก็ ก็เมื่อยบ่ก็จักเมื่อยบ่เมื่อย <laughs> ไปถึงสั้นว่ะ อ่า
มันบ่ไปมันอยู่บ่ได้
แม่นแหล้ว ให้อยู่ซื่อๆนี่บ่เกินครึ่งมื้อเด้
คือไปมาเห็นวิอย่างนะก่อนครับอยู่ซื่อๆดูหาหาทางกินเหล้ากินเบียร์ของเรานะ
เออบ่จักกุมอยู่ติ
อยู่แล้วก็อยู่
วันหยุด
หาแล้ว
วันหยุดมันเปลืองเงินดิ
<laughs> มัน
วิธีเราแล้ว
อืมมีวงแล้วบ่
เดี๋ยวแล้ว อืม
อืมเป็นอะไร
แปลกนะ
แป้นแป้น อ่ะใกล้สิแล้วแหละ มื้ออื่นก็ได้มาก่อมื้ออื่น
อันที่ถ่ายที่ที่สอง
ยากเนาะ
นี่อ่ะ
ยับออกมาอีกแป้น บ้างดีแล้วเนาะ ข้าเจ้าอยากได้นาก็เอาฮอลโลฮาโลชิงเราบอก <laughs> บางแท้สังกะสีเจ้าท่านอยากได้นาก็เอาฮอลโลชิงเราอะมันจังนาเราอะ <laughs>
จะสมาสร้างว้าวแท้ไปยัง
เออ คันอยากได้ยาวก็เอาฮอลโลชิงสิเอาจักแมตรเราอะข่อยสิเอาไปให้เรา <laughs>
คือห้ามเหยียบก็
แม่นห่านขาประจำมันแหละ
ยังใส่จังซีก่อนเพิ่นจะตัดบ่
เบิ่งเอาแมสมาเบิ่งก่อน มันเคยที่ไทยที่ มันง่อยวิแต่ที่ง่อยทั้งนี้ทั้งนี้ก่อนนี่ ต่อทั้งกะทีไปก่อนนี่
เดี๋ยวบัดแล้วบัด ตอกแล้วลงมาตัดอยู่ลุ่มติ
แน่นะขึ้นมาตัดตรวจทั่วๆอยู่ลุม
แม่นวิทย์อยู่ดอก เออเอาเอาพ่อแป้แป้นนั่นแหละวิทย์บ่วิทย์ก็เอาพ่อให้กาดแป้นได้หั่นแหละ เออมันยากหลายกับตัดออกเฮาบ่มีหม่องนั่ง
ได้วิทย์อยู่
อืมวิทย์
งอตัวนี้หนึ่ง
อ่าแผ่นสุดท้ายบัดนี้
เนี่ยคันเอาแผ่นนี่ขึ้นก่อนกันแล้วอะไรเด้
อืม <laughs> เออ ดีหก
ก็ห้องก็ เนาะ
<laughs> เฮ็ดห้องน้ำก็บ่แม่นว่าเบิดน้อยๆเด้อเฉพาะสังกะสีนี่ก็ สี่แสนไม้ก็เจ็ดแสนเจ็ด
แสนบ่
ฮะ
ไม่เจ็ดแสน
ไม้นี่เจ็ดแสนเจ็ด
เสาเด้บัดนี้
เสานี่ แปดแสนปลายบ่ เสานี่แปดแสนสามสิบสองพันประมาณนี้แหละ เสา
เสาละสองแสนปลาย
แม่น ประตูก็รวมทั้งบานพับอิหยังก็เก้าแสน เดี๋ยวสิรวมเบิ่งมันเบิดเท่าใดห้องน้ำ เทื่อก็มันสับสนหลายก็ลืมลืมจด แต่ว่าเราลืมเด้เทื่อฟอกแฟกมาหานี่เนาะเล็กตะปานตะปูซะลืม นายย้านได้ได้เนาะ ชุดเอ้ยคือใส่บิ่งเดียวหนึ่งทางนี้
เนียบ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 เลยนี่
อืม
เอามา
เอาบัดนี้ สุดท้ายบัดนี้ อืม อืม แผ่นสุดท้ายแล้ว อืม เรียบร้อยเรียบร้อยบัดนี้ โอ้คักเด้อบัดนี้อืมต้องเดียวบัดนี้ เรียบร้อยล่ะ คักปานยังบัดนี้ เหยียบบ้ากับเด็กน้อยใครอยู่เนาะ
เกี่ยวไปโลด
แล้วเห็ดได้ซะ <laughs> เนี่ยมันบาง <laughs> อืมทางบ่ย่อนละ
เดี๋ยวนะลูกชิ้นคือว่าอย่าบ้านะเนาะ
<laughs> เหยียบตัวใดก็บ่ลงติอันตัวมันหนา อันขาวน่ะแข็งแข็งเด้ ตัวขาวน่ะ
อะไร
ฮะ
ลูกชิ้นตามรุ่นมานะรุ่นบางเนาะ
แม่น ฮะ น้ำเพื่อนเฮาน่ะก็แข็งแข็งแน่ อืม บ่เอาแป้นขึ้นอีกแปะใส่ทางสังกะสีนำคือเก่าติ ฟ้าทั้งผ้าคือลายแถมโล
รูปก็
ขึ้น
เนาะ
เอาเอาบัดนี้
ได้ปะ
เบิ่งเบิ่ง
เก็บเครื่องออกปะ
ว้าเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
หาเบิ่งช็อตเด็ด
สอดเด็ดสอดเด็ด เบิ่งโตเบิ่งไม้คักๆได้ก่อนสิลงก็ได้
ออกลงแถวนี้แหละลงก็ได้
แม่งว่า เด้โอ้ย <laughs> ซ้ำนี่อ่ะจ้องกระโตนมาแล้วบ่จ๊ะ
ตัดยอดตัด
อ่า เรียบเลยมุงหลังคาบะนี่ สำเร็จไปแล้ว เหลือแต่ก่อ
ไปขาที่ในนิดหนึ่ง
อืม
ก็ได้จองตัวนั้น
อืม สำเร็จเสร็จสิ้นไปแล้วมุงหลังคาเมื่ออื่นนี่เพิ่นก็ก่อขึ้น ก่อขึ้นแล้วก็ ตั้งวงกบ ยังเหลืออยู่สามขั้นตอน ก็โบกเทพื้น แม่นจบเนาะ
สี่มือ
อีกสี่มื้อ
หาไปยักแหละ
ไปจังมื้อแล้วเท่ามันแล้วพุ่นนะ <laughs> เว้าให้บ่ได้เด้เนาะ
แล้ว
เดี๋ยวพับเดี๋ยวพับลงบ่
อืม อ่ะสำเร็จไปแล้วเพิ่นกำลังอันตัดส่วนมันออกเนาะอ่ะคลิปนี้ก็สิจบก่อนพี่น้องเลยเนาะพบกันในคลิปหน้าพุ่นแหละ ขอโตก่อนเด้อเนาะสำเร็จแล้วมุงหลังคาเหลือแต่ก่อกับสาบกับเทพื้นบาดนี้ อ่ะจังใดก็ฝากติดตามกันต่อไปว่าอีกจักมื้อสิแล้วเนาะขอบคุณขอบคุณเด้อเพื่อสุขุสุคนที่เขามาเบิ่งมาชม ขอบคุณขอบคุณหลายๆไปแล้วพี่น้องเมื่อบ้านเลยเด้อบัดนี้เด้อให้สร้างเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก่อน